วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำวิธีการปลูกผักไฮโดรโปรนิกนะครับด้วยถังสีนะครับยี่สิบลิตรนะครับ ถังตัวนี้นะครับซื้อมาใบละห้าสิบห้าบาทนะครับ จำนวนสิบใบนะครับก็ เริ่มแรกก็ทำการเจาะฝาถังนะครับ ถังสีเขาจะมีฝาปิดมาด้วยนะครับ เวลาเราจะซื้อถังก็ถามหารุ่นที่มันมีฝาปิดนะครับ ถังนี้ครับเติมน้ำเต็มก็จะได้น้ำยี่สิบลิตรนะครับหลังจากเจาะฝาเสร็จก็ จะได้ประมาณนี้นะครับเราก็ใช้กระถาง นะครับกระถางดำนะครับสวมเข้าไปนะครับ กระถางนี้กระถางหกนิ้วนะครับถ้าจำไม่ผิด ตัวถังก็ใช้ถุง ดำนะครับถุงขยะดำนะครับ สวมทับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มถังเลยนะครับ นี่ก็ทดลองใส่กระถางนะครับเพื่อความ ว่าพอดีไหมนะครับ ก็เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการเติมปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับอันดับแรกให้เติมปุ๋ย A ก่อนนะครับ โดยจะใช้ปริมาณ ห้ามลต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับถังนี้ยี่สิบลิตรก็จะใช้หนึ่งร้อยมลนะครับ อันนี้เราก็จะเติมปุ๋ย A ให้ครบทุกถังก่อนนะครับ ปุ๋ย เอ บี ผมจะใช้วิธีซื้อ แม่ปุ๋ยมาผสมเองนะครับ จะได้ประหยัดนะครับเพราะซื้อถ้าเป็นกรณีแบ่งขายก็ชุดละเป็นร้อยนะครับ อันนี้ ราคา ไม่กี่ตังค์นะครับผสมน้ำได้สิบลิตรนะครับ หลังจากนั้นก็จะเติมปุ๋ย B ลงไปนะครับ ให้ครบทุกถังเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะทำคลิปสอนวิธีการผสมปุ๋ย เอ บี ไว้ใช้เองนะครับกรณีที่ใครปลูกเยอะๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ คน ปุ๋ย เอ บี นะครับในถังให้มันเข้ากันนะครับ กวนๆคนๆกวนๆคนๆไปทุกถังนะครับ เน้นกวนตั้งแต่ก้นถังนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาถังนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเตรียมนำต้นกล้าย้ายมาปลูก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศนะครับที่ผมเพาะไว้นะครับ ก็จะได้รากยาวๆสวยๆแบบนี้เลยครับ ส่วนอันนี้เป็นพริกนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่า พริกกับต้นมะเขือเทศนี่เพาะพร้อมกันแต่ว่าต้นมะเขือเทศจะใหญ่กว่าเพราะว่าการเพาะของมะเขือเทศคือเพาะแยกแบบนี้นะครับ ขออภัย ไม่ได้เพาะแยกนะครับเพาะพร้อมกันนะครับเพาะเป็นถาดใหญ่พร้อมกันแต่ว่ามะเขือเทศเอาไปแยก เอาไปแยกอนุบาลไว้ก่อนแล้วนะครับเขาเลยโตเร็วนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอ เอา ต้นกล้าใส่กับกระถางแล้วนะครับโดยใช้ให้รากเขาหย่อนลง ก้นกระถางนะครับเราก็ใช้ขุยมะพร้าวนะครับ มาใส่ในกระถางให้เต็มนะครับเพื่อประคองให้ต้นเขาไม่ล้มนั่นเองนะครับซึ่ง ตัว ขุยมะพร้าวนี่ไม่ได้ ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับแค่ช่วยประคองให้ต้นเขา ตั้งตรงนะครับไม่ เอียนไม่ เอ็นซ้ายทีขวาทีนะครับ พริกก็เช่นกันนะครับก็ หย่อนให้รากเขาพ้นกระถางนะครับแล้วก็เติม ขุยมะพร้าวลงไปให้เต็มนะครับเพื่อตั้งต้นเขา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับโอเคครับ